โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหาทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ
คิดฮอดเรื่องเก่าอยู่บ่
ใจอย่าครามเกรง
ปีก่อนฝน ปีก่อนฝนก็แล้ง ปีที่แล้วน้ำก็ท่วม มาปีนี้น้ำดี เพลี้ยก็มาระบาดอีก ข้าวจักเม็ดก็บ่ได้เห็น
เอาไว้ให้มันหายระบาด เราค่อยลงกันใหม่ก็ได้ตั่วอ้าย
เฮ็ดไปก็เมื่อยเปล่า
แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะอ้าย เราเป็นชาวนานี่
ชาวนา ชาวนา
โอ้ยเออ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 โอ้ยโอ้ยนอนทับไปเลย อ่าหวัดดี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 
อ้าย
ว่าไงอีนาง
พ่อเฮา มัน มันลำแล้ว
ฮะ เอาหมดลง
อันนี้จักบาท สี่สิบห้าค่ะ เอาอันนี้ สี่สิบห้าบาทอ้าย
พ่อพ่อ นาเฮางามบ่
มันบ่แม่นนาเฮา นาเฮาน้ำท่วมเบิดแล้ว
นาเฮาในฝันนี่อย่า
โอ้ย ข้าวเหลืออยู่แค่กำมือเดียว อืม พวกโตน่ะ กินกันโลด แม่บ่หิวดอก จั่งใดมื้ออื่นบักหำก็ต้องห่อข้าวไปกินโรงเรียนอยู่แล้ว
บักหำ
จังไดพ่อ
โตไปเอาข้าวร้านเจ๊พรมาก่อนจักสองกิโลเด้อ
ตั้งแล้วพ่อ
บอกเพิ่นว่าติดไว้ก่อน มื้อหลังพ่อสิไปจ่ายให้ดอก
ความจริงเฮาก็ยังเหลือข้าวปลูกอยู่อีกถุงหนึ่ง เอามาตำพอแก้ขัดไปได้หลายมื้อตั่วอ้าย ข้าวพันธุ์พระราชทาน สิเอามาเฮ็ดกินได้จั่งใด เพื่อเฮ็ดนาเทื่อหน้า สิเอาพันธุ์ทางใดมาเฮ็ด อ้าย
เมื่อยากส่ำใด เราก็พอทนได้ แต่เกิดเป็นลูกชาวนา กลับต้องมาซื้อข้าวกิน <laughs> มันน่าเจ็บใจหลายเดะ แม่นบ่คำปอง
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะอ้ายเอ้ย
ทำไมพ่อต้องขายนาด้วย พ่อเคยสัญญากับข้อยเองบ่แม่นบ่ ถ้าข้อยเป็นหนุ่มพ่อสิให้ข้อยทำนาแทน แล้วถ้าพ่อขายข้อยสิมีนาที่ไหนทำล่ะพ่อ
ขายนาได้ พ่อสิซื้อจักรยานให้โตเด้อ บักหำ
ข้อยบ่อยากได้จักรยาน
บักหำลูก บ่ต้องฮ้องเด้อลูก บ่ต้องฮ้อง
ข้อยบ่อยากได้จักรยาน ข้อยบ่อยากได้จักรยาน
อ่ะ คือสิบ่ได้ใช้แล้ว เอาไปขายเถอะลูก ให้เดินทางปลอดภัย ได้งานทำ พ้อแต่คนดีๆเด้อลูกเด้อ
เอาเงินมาจากไส
แม่เพิ่นให้เอาพันธุ์ข้าวปลูกไปขายจ้ะอ้าย
เบิ่งแม่เพิ่นนำเด้อ ได้เงินแล้วอ้ายสิฟ้าวส่งมาให้
อ้ายสิไปโดนบ่
ยังบ่รู้
ความจริงแล้วข้อยบ่อยากให้อ้ายไปเลยเฮาน่าสิลองกัดฟันสู้กันใหม่เฮาอาจสิโชคดีก็ได้เดะอ้าย
ค่ายา ค่าปุ๋ยก็เป็นหนี้จนท่วมหัวแล้วเอาอิหยังมาสู้ บักหำ เบิ่งแม่เพิ่นนำเด้อ พ่อไปเด้อลูก
ข้อยบ่อยากได้จักรยาน พ่อบ่ต้องซื้อมาเด้อ
ไปหวังไปเร็ว เราจะออกแล้ว เดี๋ยวที่มืดค่ำก่อน ไปยับเบียดกันจักหน่อย เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อ่าตรงนั้นตรงนั้นเออตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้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 นั่นนั่นเฮ้ยมื้อนี้ผู้ใดเสียดอกที่เนี่ย
ไผเฮ็ดไผเฮ็ด
วางเฮ็ดเป็นบ่
เอ้อ
ถ้าเฮ็ดน่ะเข้าหกโมงเย็นห้ามสายนะเว้ย
เอ้อเอ้อ
หลังนะไอ้หวัง เจ้าคือบ่เอาลูกกับเมียมาเฮ็ดงานนำ
แม่เราเฒ่าแล้ว นาก็บ่มีคนเบิ่ง
เจ้าสิไปเฝ้าไปเบิ่งมันเฮ็ดหยังจังได๋ก็คิดเลิกเป็นชาวนากันอยู่แล้ว
เอ้ยแมนอยู่เฮ็ดหน้าไป มีแต่เมื่อยถิ่มซื่อๆเด้เฮ็ดจนหลังคดหลังแข็งเนี่ยบ่เคยลืมตาอ้าปากนำเขาจักเที่ยเฮ็ดไปมีแต่หนี้ท่วมหัว
มาพี่บังมานั่งกินเหล้านำกันนี่เร็ว
เอาโลดเอาโลดขอบใจหลาย
เอาลิ้นมาเจ้า เอาระวัง
หืม
กินกัน
เอาโลดเอาโลดอยากนอนแล้ว
อ๋อมันก็เป็นสี่วะ
เฮ้ยสมหวัง มาแทงให้ร่วมกันมาเร็ว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยหนอตาห้าบาทสิบบาทนึง
เอาเลยตามสบาย
เปิดแล้ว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 บัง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 เปิดแล้วบังเอาเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเปิดเปิด
บังนะ
ครับ
เอา หาเยอะสิบเอ็ดให้ลูก
เสียอีกแล้วไป หาสองหมานเลย กูจะเมื่อกินอีกแล้วไปเสีย
พ่อพ่อข่าวเต็มหน้าเลยเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ พ่อ เห็นบ่
พอเห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้ว
หาเยอะสิบเอ็ดให้ลูก
เสียอีกแล้ว ตูดเลยปะ
กินเนี่ยตามสามตาม
เอาหาสองดอกนี่วะ
หาเยอะสิบเอ็ดให้ลูก
เสียอีกแล้วไป
หาสองดอก
เลย
แม่แล้วผู้ใดมา
หนู ที่ดินแถวนี้มันเป็นของใครอ่ะ ฮะ
ของข่อยเองจ้า
อืมของเธอเองเหรอแล้วเธอจะขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เชียดครับปันครับ
เออเท่าแก่ครับ เออ